สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีมีน คนที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ คนราศีมีนเราจะเห็นว่า หก ปีแล้วนะคะที่ดาวมฤตยูมาสิงสถิตอยู่ในภพกระดุมพระหรือภพการเงินของคนราศีมีน เพราะฉะนั้นคนราศีมีนจะต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินให้เยอะๆเลย ทำไมจิราถึงพูดอย่างนั้น เพราะดาวมฤตยูมาอยู่ตรงนี้ ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความอาเพศ ชอบมีการเปลี่ยนแปลงแบบเราไม่คาดคิดเสมอๆ เช่น คนที่รวยๆอยู่แล้ว จนไปเลยก็มี คนที่จนไม่มีอะไรเลย รวยล้นฟ้าขึ้นมาก็มีอาจจะถูกหวย สามสิบหก ล้าน อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นคนราศีมีน ดาวดวงนี้ยังไม่ออกนะคะ ยังอยู่อีกหนึ่งปี คนดาคนราศีมีนต้องระมัดระวังอีกหนึ่งปีถัดจากนี้ไปเรื่องการเงิน อย่าไปหลงเชื่อใคร ใครชวนอะไร ใครมายืมเงิน ใครมาไอ้นั่นไอ้นี่ทำไอ้นั่นไอ้นี่ได้กำไรมากๆ ไม่ต้องเชื่อค่ะ คุณต้องใช้สติแล้วก็คิดให้ดีๆว่าสิ่งที่เข้ามาชวนมันจะเป็นไปได้ไหม เรื่องที่สองที่จะพูดก็คือดาวราหู ดาวราหูนะคะ อยู่ในภพพันธุของคนราศีมีนเมื่อประมาณปี หกสอง และ หกสาม คือมันผ่านมาแล้วถูกไหมคะ อยู่ในช่วงนั้น อันนี้จิราจะพูดย้อนกลับไปให้คนราศีมีนได้มองเห็นภาพนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อปี หกสอง หกสาม ดาวราหูอยู่ในภพพันธุ คนราศีมีนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้าน เรื่องที่ เรื่องรถ บางคนซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถ สร้างบ้าน สร้างบ้านแต่งบ้าน บางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยและการงานนะคะ แต่เมื่อวันที่ สิบ กันยายนเมื่อปี หกสาม ดาวราหูดวงนี้โคจรมาอยู่ภพสหัชชะ คนราศีมีนต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องสังคมที่เขาเคยสัมผัสอยู่ตลอดเวลา หมายความว่าอย่างไร จีราจีรายกตัวอย่างนะคะ จากดวงจีราเองนะคะ ก็คนราศีมีนค่ะ เมื่อก่อนคนราศีมีนอาจจะอยู่ในสังคมของการร้องเพลง ถูกไหมคะ พอดาวราหูมาอยู่ในภพสหชะ มีสังคมอีกสังคมหนึ่งคือสังคมลีลาศเข้ามา แล้วยังมีสังคมอีกสังคมหนึ่งก็คือสังคมเต้นซุมบ้า สังคมการวิ่ง มาราธอน เห็นไหมคะเป็นสังคมที่แตกออกไปนี่แหละคืออิทธิพลของดาวราหูดาวราหูเข้าภพไหนเขาก็จะเปลี่ยนแปลงภพนั้นนะคะ ต่อมามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดก็คือดาว พระเสาร์ ดาวพระเสาร์โคจรเข้าอยู่ในภพลาภะของคนราศีมีนตั้งแต่เดือนธันวาคมปีหกสามและอยู่ตรงนี้ถึงสองปีครึ่ง ถ้าเข้าเรือนลาภะก็ดีจริงไหมคะ แต่ดาวเสาร์นี้ไม่เหมือนดาวดวงอื่น ถึงเราจะได้ลาภก็ต้องลาภจากการข้างหน้าซึ่งซึ่งตอนนี้คุณมีโปรเจกต์แล้วค่ะที่คุณคิดจะทำแต่พอเมื่อดาวพฤหัสมันไปอยู่ในเรือนวินาศคุณไม่ค่อยอยากจะทำหรอกได้แต่คิดไงคะคิดแต่ยังไม่ทำคิดอยู่ว่าเออมันน่าจะทำแต่ก็ยังไม่ทำ แต่ไม่เป็นไรค่ะให้คุณคิด ถ้าคุณยังทำได้ก็ให้เริ่มตอนนี้ได้เลยนะคะเพื่อปูพื้นฐานแต่ถ้าคุณยังไม่คิดจะทำก็ไม่เป็นไรรอให้ดาวพฤหัสมาทับลักก็คือประมาณปลายปีนี้ก่อนนะคะคุณจะเริ่มทำก็ไม่สายเกินไปแต่ขอให้ทำนะคะคุณจะมีจุดหมายใหม่ที่เกิดขึ้นคุณจะมีเป้าหมายใหม่ที่เจอจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณจะทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมีนสิ่งหนึ่งที่จิราจะขอ เตือนก็คือเรื่องการเงิน เท่านั้นเองค่ะอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึงเพราะช่วงนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องงานมากกว่านะคะ คนราศีมีนนะคะในช่วงของเดือน ต้นเดือนกรกฎาแล้วก็จนถึงปลายเดือนกรกฎาเลยนะคะให้ระวังนะคะ ลูกอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะประการที่สองก็คือเรื่องเงินอาจจะมีการฝืดเคืองมีการ ซื้อขายจ่ายแจกอะไรออกไปเยอะแยะบางครั้งเงินอาจจะขาดมือบ้างนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นเอง เอาละค่ะ คนราศีมีนนะคะจีราก็ขอพยากรณ์ไว้แค่นี้นะคะถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะอยากจะให้จีราดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะจีราจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะตอบท่านผู้ชมทุกๆคนเลยค่ะสุดท้ายนี้จีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคำพยากรณ์ของจีรานะคะจะ คนราศีมีนสามารถเอาคำพยากรณ์ของจีราไปใช้ประยุกต์ปรับกับตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะจีราก็ขอขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ